เพื่อนๆเคยได้ยินเรื่องเล่าของตำนานเมืองญี่ปุ่นกันไหมฮะ ตำนานเมืองของญี่ปุ่นเนี่ยมันมีอยู่มากมายหลายร้อยเรื่องเลยใช่ไหมฮะ แต่ว่าเรื่องที่เราคุ้นเคยกันเนี่ย เรื่องเล่าตำนานเมืองของญี่ปุ่นเนี่ยมันมีอยู่มากมายหลายร้อยเรื่องเลยใช่ไหมครับแต่ว่าเรื่องที่พวกเราพอจะคุ้นเคยแล้วก็เคยได้ยินกันมามากที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็น7เรื่องสยองขวัญในโรงเรียนญี่ปุ่น ซึ่งไอ้7เรื่องนั้นเนี่ย มันจะมีเรื่องอะไรกันบ้างแล้วมันจะหลอนสักแค่ไหน เราไปรับชมกันได้ในรายการลึกลับ
ซับซ้อน
คุณโอมฮะ
ครับ
ในรั้วโรงเรียนเนี่ย มันก็เป็นสถานที่ที่เอาไว้ศึกษาเล่าเรียนแล้วก็พบปะสังสรรค์กันในช่วงวัยรุ่นของพวกเราเนาะ
อ่า
ซึ่งที่ประเทศญี่ปุ่นก็เหมือนกัน แต่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีเรื่องพวกนี้มันก็ไม่ต่างจากไทยหรอกคือเรื่องลึกลับในโรงเรียนนะ
อ่า
คือในโรงเรียนเนี่ย มันจะแบบตอนเช้ามันก็เอาไว้เรียนเอาไว้เจอเพื่อนทำกิจกรรม แต่โรงเรียนน่ะ จะกลายเป็นสถานที่ที่น่ากลัวและสยองขึ้นมาทันทีในตอนกลางคืนนะคุณโอมซึ่งวันนี้เนี่ย ด้วยความที่มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับโรงเรียนญี่ปุ่นเนี่ยเราก็จะเอาเรื่อง7เรื่องลึกลับหรือเรื่อง7เรื่องสยองขวัญในโรงเรียนญี่ปุ่นมาเล่าให้ทุกคนฟัง ซึ่ง เอาเรื่องแรกกันเลยไหมไปเรื่องแรกเลยไหม
เรื่องแรกเลยอ่ะเริ่มเรื่องแรกเลย
เรื่องแรกเนี่ยผมว่าหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินกันมาก่อนนะฮะก็คือ ฮานาโกะซังในห้องน้ำ
อ่าผีฮานาโกะซัง อ่าโอเค
หรือคุณฮานาโกะนั่นเองนะคือ ถ้าพูดถึงผีในโรงเรียนเนี่ยคุณโอม ถ้าจะพูดถึงเรื่องผีที่น่ากลัวที่สุดในโรงเรียนเนี่ยมันหนีไม่พ้นเรื่องห้องน้ำผีในห้องน้ำ
ครับ ใช่
เพราะว่าห้องน้ำเนี่ยมันเป็นสถานที่ที่ทั้งมืด แคบ ชื้นเผลอๆเหม็นด้วยนะฮะโรงเรียนไหนเน่าๆหน่อยก็จะมีกลิ่นเหม็นนะครับ
อืม เออ ใช่
ซึ่งไอ้เรื่องที่เล่าลือกันมากที่สุดของผีห้องน้ำในโรงเรียนญี่ปุ่นเนี่ย มันหนีไม่พ้นผีฮานาโกะซัง คือตามความเชื่อเนี่ยเขาเล่ากันมาว่าถ้าคุณไปเคาะประตูห้องน้ำที่ชั้น3ที่ห้องท้ายสุดหรือห้องในสุดนะฮะ เคาะ3ครั้งแล้วถามว่า ฮานาโกะซังอยู่ไหม
ฮานาโกะซังอยู่ไหม
อ่า
อ่า
แล้วถ้าหากมีเสียงตอบกลับมาว่าอยู่ประตูมันก็จะถูกเปิดออก และจะมีเด็กผู้หญิงที่ใส่กระโปรงสีแดงลากตัวของคุณเข้าไปและสถานที่ที่คุณจะต้องพบเจอ จะไม่ใช่สถานที่ที่คุณเคยรู้จักประมาณนี้ประมาณนี้คุณโอมสำหรับเรื่อง
อ่านั่นก็เป็นเรื่อง ฮานาโกะซังอะนะในห้องน้ำ
เล่า ของผีฮานาโกะซัง
อ่า
แล้วประเด็นคือต้องเป็นตอนกลางคืนนะเพราะว่ามันเป็นแบบ
ต้องเป็นตอนกลางคืนอ่า
นอกจากว่ามันจะต้องแบบเป็นตอนกลางคืนแล้วเนี่ย โรงเรียนของคุณเนี่ยต้องมี3ชั้นด้วย
อ่าฮะ อ๋อ
เพราะว่า
ต้องเป็น
เพราะว่าตามตำนานเนี่ยมันคือห้องน้ำชั้น3
ต้องเป็นห้องน้ำชั้นสามด้วย
ใช่ถ้าเกิดคุณมีแค่ชั้น1ชั้น2คือคุณจะไม่เจอผีฮานาโกะแน่นอน
อ๋อ
สบายใจได้นะครับสบายใจได้
โอเคสบายใจโอเค
ส่วนสาเหตุอยากรู้ไหมว่าทำไม
อ่า
ถึงมีผีฮานาโกะเนี่ยมาเฝ้าห้องน้ำหรือผีฮานาโกะ หรือผีคุณฮานาโกะเนี่ย เธอเป็นใครมาจากไหนมันมีเรื่องมาอย่างนี้คุณโอม
ครับ
มีความเชื่อว่ากันว่าเธอเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิงที่เสียชีวิตในช่วงสงครามโลกในช่วงที่มีเครื่องบินเนี่ยบินมาทิ้งระเบิด แล้วเธอเนี่ยรีบวิ่งเข้าไปหลบในห้องน้ำ ซึ่งอย่างที่เรารู้กันนะฮะ
อ่า
แรงระเบิดอะ มันต่อให้หลบมันก็ไม่พ้นนะฮะซึ่งฮานาโกะเนี่ยก็คือคนที่ได้รับผลกระทบ จากแรงระเบิดครั้งนี้โดยการโดนเปลวเพลิงเนี่ย จากการระเบิดเนี่ยคอกตายทั้งเป็นและก็กลายเป็นวิญญาณพยาบาทในสถานที่นั้น ส่วนเธอไปสิงในห้องน้ำยังไงอันนี้ก็ถ้าใครอยากรู้ก็ ไปถามคุณฮานาโกะเอาเองแล้วกันนะครับ
อ่า
ประมาณนี้ประมาณนี้
ไปแล้ว
คุณมีไหมคุณโอม
เรื่อง
คุณมีไหม
เรื่องหนึ่ง และเรื่องต่อไปก็แน่นอนอยู่ที่เดิมเลยก็คืออยู่ในห้องน้ำ ตอนกลางคืนเอาจริงใช่จริงเรื่องนี้ก็
ห้องน้ำอีกแล้ว
ไม่น่าจะแค่ในญี่ปุ่นนะเอาจริงๆแล้วน่าจะมีทุกที่ใช่มันเป็นเรื่องแบบคลาสสิกเลยไม่จะว่าเป็นห้องน้ำโรงเรียนห้องน้ำตามปั๊มอะไรก็แล้วแต่
ทำไมฮะ ยังไง โอ้โห
แม้กระทั่งแบบห้องน้ำในบ้านของคุณ
ห้องน้ำปั๊ม น่าสนใจ
ซึ่ง เขาบอกว่าแบบเวลากลางคืนเนี่ยถ้าเราไปเข้าห้องน้ำเนี่ยเวลาเราส่องกระจกเนี่ย หน้าเราจะเปลี่ยนไป
อื ม
ใช่อาจจะเป็นแบบ หน้าของวิญญาณที่ปรากฏในกระจกอะนะ ใช่ที่แบบทับเงาของเราเลยอ่ะเป็นหน้าของคนอื่น
อืม อืม
หรือบางตำนานก็จะบอกว่าแบบกลายเป็นแบบใบหน้าของเราแหละใบหน้าแบบภาพสุดท้ายอ่ะภาพสุดท้ายของชีวิต
เออ
ประมาณนี้
อ๋อ
บางคนก็จะเห็นเป็นแบบภาพเนื้อคู่ในอนาคต
อ๋อ
อ่า
ทำนายไปอีก
ใช่หรือไม่ก็เนื้อคู่ในอดีต
มันก็จะมีทั้งทำนายมีทั้ง
อ่า
วิญญาณมีทั้งคน่ตายมีทั้งอะไรก็ว่าไป
ใช ใช่ ซึ่งหลายๆคนก็ไม่กล้าเข้าห้องน้ำอีกเลยตอนกลางคืน
อืมผมด้วย
ใช่
ผมด้วย
ก็ใช่ประมาณนั้นมีไหมมีประสบการณ์ไหมผีกระจก
ผีกระจก ว่างั้นเถอะ ผมมีแต่เก็บไว้เล่าคลิปอื่น
อ่า อ่าผมไม่เคยเจอผีกระจกเคยแต่ผมถูกระจก
ผมมี ผมมีผมมีผมมี เออ โอ้โหไปทางนั้นซะแล้วไง
อ่า
ไปทางนั้นซะแล้ว
โอเคโอเค
อันนี้น่ากลัวกว่านะถ้าใคร
น่ากลัวมาก
เข้าห้องน้ำแล้วไปเจอคุณโอมถูกระจกอยู่นี่ก็
คนโดนถูกระจกอยู่ใช่
อ่าโอเคโอเค อันนี้เป็นผีถูกระจกไปนะครับผมใช่ที่ไหนล่ะคุณโอม
อืม
ก็ไปเรื่องต่อไปเลยนะอันนี้ผมขอเล่าเพราะว่าผม
อ่า
มีประสบการณ์เดี๋ยวเล่าให้ฟังด้วยเลยก็คือหุ่นกายวิภาคในห้องวิทยาศาสตร์คุณโอม
อ่าฮะ
เคยเห็นไหมเคยเรียนไหมกายวิภาค
ใช่ไอหุ่นที่เป็นแบบมีแบบหัวใจมีอะไร
อ่าแปลว่าเคยเรียนนะก็คือ
เห็นอวัยวะ
ในห้องแบบห้องชีวะพวกห้องอะไรเงี้ยมันจะมีหุ่นตัวนี้ตั้งอยู่ซึ่งเราไม่ได้เรียนหรอกแต่เราจะเห็นมันเพราะว่าโรงเรียนเรามันไม่มีสอนกายวิภาคไง
อ่า อ่าฮะ
แต่มันมีเนี่ยมันมีซึ่งมีไว้ทำไมก็ไม่รู้
มันมีหุ่นไว้
น่ากลัวชิบหาย
อืม
คือด้วยความที่หุ่นตัวเนี้ย เดิมเทียมมันก็น่ากลัวอยู่แล้วคุณโอมถูกไหมเวลาที่เราเรียนเนี่ยถ้าเราเผลอไปจ้องมันเนี่ยเอาจริงหลอนนะ
ใช่ครับ หลอนใช่
แล้วลองคิดดูว่าถ้าเป็นตอนกลางคืนนะมันจะน่ากลัวสักแค่ไหนซึ่งมันมีเรื่องเล่าอยู่ว่าไอ้หุ่นโชว์ตัวเนี้ยที่เราเอาไว้เรียนเรื่องอวัยวะภายในของมนุษย์เนี่ย
อ่า
ลำพังอะแค่ตอนกลางวันอย่างที่บอกแม่งก็น่ากลัวละพอตอนกลางคืนเนี่ยมันดันขยับตัวได้คุณโดม
ครับ
และถ้าหากว่ามีคนดันไปเจอตอนมันขยับตัวตอนกลางคืนเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือมันจะวิ่งตามคุณเนี่ยแล้วมันจะวิ่งไล่ล่าคุณแบบไม่ลดละเพราะว่ามันต้องการที่จะชิงชีวิตของคุณอะมาเป็นของมัน
อืม
ด้วยความที่มันเป็นหุ่นไงแล้วมันเป็นหุ่นที่แบบเหมือนมนุษย์อะ
อา
มันก็อยากจะมีชีวิตเพราะว่าตอนเช้าอะที่เรามานั่งเรียนมันก็ยืนมองเราอยู่แล้วมันก็อิจฉาเรา
อา อะฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราไปเห็นมันตอนกลางคืนมันไม่ปล่อยโอกาสแน่นอนฮะมันจะช่วงชิงชีวิตของคุณมาเป็นของมัน และในตอนเช้าของวันถัดมา เมื่อเราไปตรวจสอบดูไอ้หุ่นตัวเนี้ย หัวใจของมันเนี่ยจะเต้นอยู่คุณโอม
ว้าว
ก็คือมันมีชีวิตแล้วนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็น เรื่องเล่านะเป็นเรื่องเล่าของหุ่นที่เอาไว้โชว์เครื่องในละกันเรื่องง่ายๆ
อา
ซึ่งประเด็นคือ ผมมีประสบการณ์กับหุ่นแบบนี้คุณโอม
ประสบการณ์ตรงเลย
ใช่ประสบการณ์ตรงเลยตอนม.4
อา
คือตอนม.4 เราไม่ได้เรียนด้วยกันใช่ไหมก็คือเป็นหุ่นแบบเนี้ยแต่มันไม่ใช่หุ่นที่แบบเอาไว้เรียนเรื่องอวัยวะหรือว่า หุ่นกายภาพนะหุ่นแบบหุ่นกายวิภาค
อะฮะ
แต่มันจะเป็นหุ่นที่เอาไว้รองเสื้อ
อ๋อ
ซึ่งไอ้หุ่นรองเสื้อเนี่ย มันเป็นหุ่นรองเสื้อที่ตั้งอยู่ในห้องอาเซียน
ครับ
ก็คือมันเป็นหุ่นที่เอาไว้ใส่เสื้อประจำชาตินั้นๆนั้นๆน่ะมันก็จะมี10 ตัว11ตัวก็คือตามชาติในอาเซียนนึกออกไหม
อา อะฮะ
แล้วผมอ่ะ ดันเป็นตัวแทนโรงเรียนเป็นเด็กกิจกรรมอ่ะไปแข่งวิชาการเกี่ยวกับวันอาเซียน
อา อะฮะ
แล้ววันนั้นอ่ะผมก็ต้องไปนอนที่ห้องอาเซียนกับเพื่อนๆเนี่ยแหละประมาณ6-7คน เป็นเด็กกิจกรรมกลุ่มเดียวกันนะฮะชมรมอาเซียนเนี่ย
อา
แล้ว อยู่ดีๆตอนกลางคืนอ่ะผมก็ตื่นขึ้นเว้ยคุณโอมเพราะว่าปวดฉี่หรืออะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้ละผมก็ตื่นขึ้นเว้ยแล้วผมก็ลุกขึ้นมานั่ง ไอ้จังหวะที่ผมนั่งอ่ะผมเห็นแล้วนะว่าเพื่อนทุกคนหลับอยู่แล้วห้องอ่ะมืด
ครับ
แต่สิ่งที่ผมเห็นแล้วผมสะดุดตาเลยก็คือ มันมีหุ่นอาเซียนตัวหนึ่งคุณโอม มันขยับ ต่อหน้าต่อตาผมเลยอ่ะ
อา ขยับเลยนะ
คือ ใช่มันต่อหน้าต่อตาเลยคือหุ่นตัวนั้นอ่ะ มันทำท่าประมาณว่า
อา
ยกมือข้างหนึ่งอ่ะเป็นท่าแบบ bye bye อ่ะ แล้วมืออีกข้างอ่ะคือมือข้างขวา
อาๆๆๆ
bye bye มือข้างซ้ายอ่ะกุมเข็มขัด แต่ก่อนหน้านั้นอ่ะปกติหุ่นเนี่ยจะอยู่ในท่ายกมือ
อา
ข้างซ้าย
อา
แต่ไอตอนกลางคืนที่ผมเห็นอ่ะมันยกมือข้างขวา
อ๋อ
แล้วมืออีกข้างหนึ่งอ่ะที่ข้างซ้ายที่ไม่ได้ยกอ่ะผมเห็นอยู่เลยว่ามันกำลังขยับ ต่อหน้าต่อตาเลย ซึ่งสิ่งที่ผมกลัวที่สุดคือผมไม่รู้อะว่าไอ้คืนนั้นอะไอ้หุ่นตัวเนี้ยมันมองผมอยู่หรือเปล่าเพราะมันมืดไง
อือฮึ
คือผมแค่เห็นว่ามันขยับแล้วก็เปลี่ยนท่าแต่ผมไม่รู้ว่ามันมองเห็นผมหรือเปล่าซึ่ง ผมก็คิดว่ามันไม่น่าจะเห็นเพราะถ้ามันเห็นน่ะ ผมคงไม่ได้รอดมา เล่าเรื่องนี้ให้ทุกคนฟังนะซึ่ง
อ่า แล้ว
สิ่งที่ผมทำคืออะไรรู้ไหมคุณโอม
ครับทำไงต่อ
ผมนอนต่อ
อ่ะ <chuckles> เรียบร้อย
คือผมไม่รู้ว่าผมจะทำยังไงอะคือมันเจอกับตัวแล้วมันแบบไม่รู้ว่า
อ่า
คือไม่รู้ว่าจะทำยังไงคือจะโวยวายมันก็ไม่ใช่เรื่องเพราะว่าพรุ่งนี้เรามีแข่งนึกออกไหม
อือฮึ
เราก็ไม่อยากจะรบกวนเพื่อนแล้วเราก็กลัวว่าจะทำให้เพื่อนกลัวเราก็เลยข่มตาแล้วก็นอนต่อ
ข่มตานอนไป
คือถามว่าหลับไหมก็ไม่แต่รู้ตัวอีกทีก็คือ
อ่าไม่มีทาง โอเค
ตี 4 ตี 5ก็คือเพื่อนก็คือลุกไปแต่งตัวอาบน้ำเตรียมตัวไปแข่งแล้ว
อ่าฮะ
อะไรประมาณนั้นแต่ก็
ประมาณนี้
ผมก็ลุกขึ้นมาดูมันอีกรอบนะซึ่งมันก็ อยู่ในท่าปกตินะแต่ว่า
อ่าก็เหมือนเดิม
เชื่อไหมหลังจากวันนั้นน่ะหลังจากแข่งเสร็จอะผมลาออกเลย
อือหือ
ลาออกจากชมรมอาเซียนเลยคือผมไม่ไปยุ่งกับห้องอาเซียนอีกเลยไม่ใช่ๆเราจะไปเล่นมุกเสียแล้วไง
อ่านึกว่าลาออกจากโรงเรียน <chuckles> โอเค อ่าอ่า <chuckles>
เล่าเรื่องให้น่ากลัวอยู่โดมให้ตายเหอะ
อ่าน่ากลัวอยู่มันน่ากลัวอยู่โอเค
เออแล้วผมก็ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับห้องอาเซียนอีกเลยประมาณนั้นประมาณนั้นนี่คือ
อืม
ประสบการณ์ตรงที่ผมมีต่อหุ่นมันก็เลยทำให้ผมเป็นโรคที่กลัวหุ่นพวกนี้ไปเลยพวกหุ่นกระบอกพวก
อ่าฮะ
หุ่นโชอะไรพวกนี้ผมใช่ผมจะกลัวมาก
โรงเรียนไหนที่
เพราะว่ามีประสบการณ์ตรง
มีห้องอาเซียนแล้วก็มีหุ่นก็ ระวังด้วยแล้วกัน
<chuckles> เป็นหุ่นที่มันจะมีตัวเดียวที่ยกมือ
อ่า อ่า
ถ้าโรงเรียนคุณมีก็คือโรงเรียนนั้นแหละ
อ่าก็คือแบบถ้าใช่ก็คือโรงเรียนนั่นแหละอ่า
ลองไปจ้องมันดูนะครับผมลองไปจ้องมันดู
อ่าลองไปจองมันดู
มันอาจจะโบกมือให้คุณนะครับ
<chuckles>
<chuckles> ไปเรื่องต่อไปคุณโอม
แล้วก็เรื่องต่อไปก็ อาจจะห้องอาเซียนมานิดนึงก็จะเป็นห้องดนตรี คลาสสิกเลยห้องดนตรีเนี่ย
เออ ห้องกิจกรรมเหมือนกัน
อ่าจริงๆห้องดนตรีเนี่ยมันมีหลายเรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบ
จริง
ของไทยเองของที่ไหนก็จะเป็นแบบดนตรีที่มันต่างกัน นะ
ใช่
ใช่ถ้าของ
ซึ่งผมว่า ของไทยหลอนสุด
อ่า ใช่ของไทยก็จะแบบ
ผมว่าของไทยหลอนสุด
เป็นส่งดนตรีไทย
เพราะว่าเรามีประสบการณ์
อันนี้ของโรงเรียนญี่ปุ่นก็จะเป็น
อีกแล้ว
<chuckles> ประสบการณ์อีกแล้ว
ใช่
อ่าอันนี้ของโรงเรียนญี่ปุ่นเนาะก็จะเป็นดนตรีแบบสากล ซึ่งในห้องเนี่ยมันก็จะมีเปียโนอยู่ซึ่งหลายๆคนที่แบบตอนกลางคืนก็จะได้ยินเสียงเปียโน มันเลงออกมาจากในห้อง
อ่าคลาสสิกเลย
อย่างแบบ ใช่แบบเหมือนนักดนตรีเข้ามาเล่น ในห้องแต่พอเปิดเข้าไปแล้วก็ ไม่มีใครอยู่ในนั้น ซึ่ง จริงๆเนี่ยเรื่องราวพวกนี้เขาว่ากันว่านะว่า คนที่เล่นเปียโนเนี่ยเขาเป็นแบบอาจารย์มาก่อนอาจารย์
อ่า
สอนดนตรี เป็นนักเรียนที่เรียนดนตรีอะไรอย่างเงี้ย มาสิงสถิตอยู่ในห้องนั้น
ตัวแทนตัวแทนชมรมไปแข่งเปียโนประมาณนั้น
อ่า ประมาณนี้
แล้วเสียชีวิต
อ่าใช่
ตามสูตร
ตามสูตร
แล้วก็วนเวียนอยู่ประมาณนั้นไหม
วนเวียนอยู่ในนั้นอ่า
ก็คือใครที่จะมาเล่นดนตรีหรือซ้อมดนตรีตอนกลางคืน ก็จะได้ยินเสียงของนักเรียนหรืออาจารย์คนนี้เล่นอยู่ว่างั้นเถอะ
อ่าใช่ ใช่
อ่าส่วน ผมว่าเรื่องเนี้ยผมว่าหลายๆคนน่าจะเคยทำด้วยผมว่านะอันนี้เดานะผมว่า
อือฮึ
อ่ะผมอะคนหนึ่งอะเคยไหม นับบันไดโรงเรียนนับขั้นบันไดได้13ขั้น
อ่า แล้วมันเกิน นับ
ผมไม่เคย
อ่า
ผมไม่เคยผมออกตัวไว้ก่อนผมไม่เคยได้ 13ขั้น
คือ ผมเคยนับแบบนับไปนับมาแล้วบันไดไม่เท่าเดิมอันนี้ผมเคย
อ่ะอันนั้นน่าจะหลอนเองละ
งงไหมใช่หลอนเออ
อันนั้นน่าจะหลอนเองละ คือมันเป็นอย่างนี้ เรื่องบันได13ขั้นเนี่ย ในโรงเรียนญี่ปุ่นเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยที่โรงเรียนญี่ปุ่นอ่ะเขาจะเหมือนเป็นแบบข้อกำหนดไว้เลยนะคือมันก็ไม่ใช่ข้อกำหนดหรอกแต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบนี้คือจะมีบันไดเนี่ยระหว่างชั้นเนี่ยสูงสุดไม่เกิน12ขั้นคือถ้ามันจะเกิน12ขั้นเนี่ยถ้ามันไม่เกินไปเลยอ่ะเขาก็จะทำเป็นชั้นชั้นพัก
อ่า
เดี๋ยวออกไหมก่อนที่จะเป็นชั้นต่อ
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่า แต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ขั้นที่13เนี่ยมันจะปรากฏออกมาเองเว้ยอย่างลึกลับในตอนกลางคืนคุณโอม
อ่าฮะ
และถ้าใครดันบังเอิญเดินไปเหยียบบันไดขั้นที่13เนี่ยจะถูกวิญญาณร้ายเนี่ยทำให้ตายอาจจะแบบผลักตกบันไดหรือว่าโดนแบบ ถ้าเกิดคุณก้าวไปที่ขั้น13แล้วคุณก้าวไปต่อเนี่ยคุณอาจจะหลุดเข้าไปในโลก ที่ไม่ใช่โลกเดิมที่เรารู้จัก
อ่า
อารมณ์เหมือนห้องน้ำเลยโดนดึงไปในอีกโลกหนึ่งเพราะว่าขั้น13เนี่ยมันเป็นเหมือนทางผ่าน
ทางผ่าน
ระหว่างโลกวิญญาณแล้วมันเป็นขั้นที่ไม่มีอยู่จริงไงแต่เราดันนับได้ขั้นที่13พอดีจนบางครั้งเนี่ยเวลาเราขึ้นลงเนี่ยเราก็จะเผลอนับอ่ะเพราะว่าเรากลัวนึกออกไหมเราก็จะเผลอนับแล้วถ้าดันบังเอิญนับได้ขั้นที่13เนี่ย
อ่า อ่า ใช่ คือสวย
อ่ะก็ต้องยอมรับว่าซวยแต่ถ้าเกิดว่าคุณโชคดียังไม่ได้ก้าวขึ้นไปหรือยังไม่ได้เหยียบเนี่ยกลับตัวกลับใจยังทัน
อ่า อ่าฮะ
นะครับซึ่งมันมีสาเหตุอย่างนี้คุณโอม
ครับ
สาเหตุขั้นบันไดที่13เราเนี่ยเขาเล่ากันว่ามันมีเด็กผู้หญิงคนนึงเกิดอุบัติเหตุพลัดตกจากบันได
อ่า
เด็กคนนั้นเนี่ย เสียชีวิตคาที่ เลยกลายเป็นวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในบันไดขั้นที่ 13ใช่รอให้คนมาเจอ
อยู่ในบันได
แล้วก็กลายเป็นเหมือนเขา อารมณ์นั้นคุณโอม คุณมีอีกไหมมีสักเรื่องไหม
อืม เรื่องต่อไปก็จะเป็น ถ้าเราในเห็นในอนิเมะหรือในการ์ตูนญี่ปุ่นบ่อยๆเนี่ยเขาก็จะมีโรงยิม ประจำโรงเรียน
อ่าใช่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 
เป็นโรงยิมเป็นสนามบาสอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเรื่องเนี้ย จะเป็นเรื่องที่อยู่ในโรงยิม ถ้าเราเห็นในอนิเมะในการ์ตูนญี่ปุ่นบ่อยๆเราก็จะเห็นเขาแบบ
อ่า
มีโรงยิมมีสนามบาสมีอะไรกัน
ใช่ใช่ใช่ signature นะ
อ่า ใช่ signature โดยที่เนี่ยเรื่องนี้ก็จะคล้ายๆกับห้องดนตรีเลยก็คือ เวลาเราไปที่สนามบาสเนี่ยหรือไปที่โรงยิมบางคนเขาจะได้ยินเสียงคนเดาะบอลหรือเล่นบาสอยู่ใน โรงยิมคนเดียวนะ
ตอนกลางคืน
ใช่ตอนกลางคืนด้วยแต่พอสังเกตดูดีๆแล้วเนี่ย ตอนคนที่เขาเล่นบาสเนี่ยสิ่งที่เขาแบบเดาะอยู่อะ ไม่ใช่ลูกบาสมันคือ หัวของเขานั่นเองอืม
ตามสูตรโอ้โห
ใช่ตามสูตร
ก็คือตอนกลางคืนน่ะถ้าใครที่เป็นอารมณ์แบบนักกีฬาโรงเรียน
ใช่
ก็ต้องอยู่ซ้อมดึกทีนี้ก็อารมณ์ประมาณว่าแบบมาเจอตอนกลางคืนเอ้ย
อ่า
ใครมันอยู่ในโรงยิมตอนกลางคืนคนเดียววะ นึกออกปะแล้วเขาปิดแล้วไง
ใช่ใช่
ก็เจอซะเรียบร้อยนะครับประมาณนี้ประมาณนี้คุณโอม
อืม
ในเรื่องโรงยิมแล้วก็
ลงยิม
เรื่องสุดท้ายมาอีกเรื่องหนึ่งสุดท้ายก็คือ
เรื่องสุดท้ายสุดท้ายละ
อันนี้นะเป็นเรื่องที่ ผมรู้สึกว่าค่อนข้างเป็น signature นะ
อ่า
ทางด้านของแบบ pop culture หรือวัฒนธรรมการแบบสื่อสารของญี่ปุ่นที่เขาต้องการจะแสดงให้เราเห็นว่าการศึกษาของประเทศเขาเป็นยังไงก็คือเรื่องของ
อ่า
รูปปั้นหิน นิโนมิยะคินจิโร่ คนอาจจะคุ้นชื่อแล้วก็อาจจะเคยเห็นเพราะว่า
มันเป็น อ่า
มันเป็นรูปปั้นที่เป็น signature ของทุกโรงเรียนในญี่ปุ่นคือมันไม่ได้มีโรงเรียนเดียวไง
อ่า
ไอ้รูปปั้นของคุณรูปปั้นหินของคุณนิโนมิยะคินจิโร่เนี่ยคือลักษณะของรูปปั้นหินตัวเนี้ยคุณโอมมันจะเป็นรูปปั้นหินที่เป็นเด็ก
ครับ
ที่แบบแบกฟืนอยู่ที่หลังแล้วมืออีกข้างหนึ่งเนี่ยถือหนังสือเรียนอยู่
อ่า
ก็คือเป็นตัวแทนของเด็กที่ขยันมากๆอ่ะใช่ก็คือทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยนะฮะ
เด็กขยัน อ่าฮะ
ซึ่งใน7เรื่องเล่าลึกลับของโรงเรียนญี่ปุ่นเนี่ยบางเรื่องมันก็จะมีความแตกต่างกันไปแล้วแต่ละโรงเรียนนึกออกไหม
อ่าฮะ
แต่อีกเรื่องของรูปปั้นหินนิโนมิยะเนี่ย ด้วยความที่มันมีอยู่เกือบทุกโรงเรียนของญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
มันก็จะเป็นเรื่องเดียวกันหมดด้วยความที่รูปปั้นหินนิโนมิยะคินจิโร่เนี่ยเป็นรูปปั้นที่มาจากการที่เด็กคนหนึ่งเนี่ยได้รับการยกย่องให้เป็นสัญลักษณ์ของการศึกษาญี่ปุ่นเพราะว่าสมัยที่นิโนมิยะเนี่ยเขามีชีวิตอยู่เนี่ย ภาพที่ทุกคนจะจำได้ก็คือเขาอะ จะแบกฟืนอยู่ ก็คือตั้งใจทำงานอยู่
อ่า
โดยที่มือหนึ่งเนี่ยถือหนังสือเรียนและเรียนไปด้วยก็คืออย่างที่บอกไปว่าเป็นตัวแทนของเด็กขยัน
อ๋อ อ่าใช่ใช่
ด้วยความที่เขาเป็นเด็กที่ขยันเนี่ยพอเขากลายเป็นรูปปั้นในโรงเรียนเนี่ยแต่พอตอนกลางคืนเนี่ยรูปปั้นหินเนี่ยก็จะมีชีวิตขึ้นมา
อ่า
และเขาอ่ะก็จะวิ่งเล่นไปรอบๆโรงเรียนด้วยความที่ตอนที่เขามีชีวิตอยู่เนี่ยด้วยความที่เขาเป็นเด็กที่บ้านยากจน
ครับ
มันเลยทำให้เขาต้องขยันกว่าเด็กคนอื่นด้วยการที่ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเขาเลยไม่มีโอกาสได้เล่นเหมือนเด็กคนอื่นๆ
อ่าฮะ
พอตอนเช้าเนี่ยที่เราไปเรียนหรือเราไปเล่นกันเนี่ยเขาก็เฝ้ามองดูเราพอตอนกลางคืนเนี่ย เขาก็เลยออกมาวิ่งเล่นเหมือนกับเด็กคนอื่นๆที่เขาเห็นว่าเขาทำแล้วพอตอนเช้าเนี่ยเขาก็จะกลับไปยืนที่เดิมที่แท่นเดิม
อ่า
ซึ่งเรื่องเนี้ย ผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องที่แบบดูสยองอะไรมากมายแต่ว่า มันเป็นเรื่องที่แบบผมรู้สึกว่ามันเป็น pop culture ที่ดีของญี่ปุ่นที่เขาแบบแสดงให้เห็นถึงความแบบความขยันหมั่นเพียรของเด็กญี่ปุ่นน่ะ
อ่าฮะ
ผมก็เลยจะชอบเรื่องนี้เป็นพิเศษนะก็
อ่า
ประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้
นะครับ ก็ เรื่องเล่าของ โรงเรียนญี่ปุ่นเนี่ยจริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะ แต่อันนี้เรายกมาแค่7เรื่องเพราะว่าแต่ละโรงเรียนเนี่ยมันก็จะมี7เรื่องของโรงเรียนนั้น7เรื่องของโรงเรียนนี้มีแบบมีห้องสมุดมีห้องพักครูมีอะไรก็ว่าไปมีภารโรงมีอะไรเงี้ยมีเยอะนะซึ่ง
อืม จะเรื่อง อ่า ห้องเก็บของอะไรอย่างนี้
อา
อ่า
อารมณ์นั้นซึ่งถ้าทุกคนอยากฟังอีกก็ ลองคอมเมนต์มาไว้นะฮะเดี๋ยวเราจะหาเอามาเล่าให้ฟังว่าโรงเรียนนั้นโรงเรียนนี้ มีเรื่องเล่าอะไรบ้างหรือไม่ใช่แค่ของญี่ปุ่นนะ ของไทยด้วยนะ
อ่าใช่
เหมือนที่ผมเล่าไปว่าผมมีประสบการณ์ตรงนะฮะจากเรื่องหุ่นบ้าง เรื่องห้องดนตรีนี่ก็ยังไม่ได้เล่านะ
ใช
เพราะว่า
่
หรืออย่างสนามบาส
อ่า
ถึงว่าโรงเรียนเราจะไม่มีโรงยิมคุณโอมใช่แต่ว่า
ห้องเก็บของ ใช่
ด้วยความที่เราเคยเป็น เด็กบาสมาก่อนอะเคยอยู่ชมรมบาสด้วยกันมาก่อนคือผมกับคุณโอมเนี่ย
อ่า
เรียนที่เดียวกันนะฮะแล้วเราก็เคยเป็นแบบเด็กชมรมบาสแล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องชมรมบาสเนี่ยมาเล่าให้ฟังเหมือนกันแต่ไม่ใช่ในคลิปนี้นะครับเอาไว้ติดตามชมในคลิปหน้านะครับ
ใช่ อ่าฮะ
ประมาณนี้คุณโอมสำหรับคลิปนี้
ประมาณนี้
คุณมีอะไรอยากฝากไหม พอฟังมาถึงจุดนี้แล้วเล่ามาถึงจุดนี้แล้ว
ฝาก ฝากเราก็ นี่แหละ เอ่อ ฝากช่องนี้ไปด้วยแล้วกัน <chuckles> เนี่ยฝากใช่
ฝากช่องนี้ด้วยนะทุกคน
ฝากไว้ด้วยแล้วกัน
มันเป็นช่องน้องใหม่นะฮะก็
อ่า
ถ้า ฟังมาจนถึงตอนนี้แล้วรู้สึก ชื่นชอบสไตล์การเล่าของพวกเราสองคนนะฮะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะฮะ หรือ ใครมีเรื่องอะไรอยากให้เราเล่า หรืออยากรู้พิมพ์บอกมาได้
อ่า
เราจะเอามาเล่าให้ฟังหรือ มีอะไรนะคุณโอมที่คุณเสนอ
สองคอมเมนต์อะไรอย่างงี้อ่า
เรื่องสยองของคอมเมนต์ก็คือถ้าคุณมีเรื่องอะไรที่คุณอยากเล่าเองคุณก็คอมเมนต์มาในคอมเมนต์นะฮะ
อ่า
แล้วเราจะหยิบเรื่องของคุณมาเล่าในทุกๆวันศุกร์ในคลิปวันศุกร์แล้วก็จะเอาเรื่องเล่าในคอมเมนต์เนี่ยมาเล่านะแล้วถ้าเรื่องของใครเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบดีเราก็จะให้เป็น
อ่า ประมาณนี้
Top of the Week ไปซึ่งก็ไม่ได้มีรางวัลอะไรให้นะฮะแต่ก็
อ่า
จะได้รับการยกย่องจากพวกเรานะครับผม
รางวัลคือเสียงปรบมือจากผมเอง <chuckles>
ก็ปรับ ใช่ จากพวกเราสองคนนะครับ
อ่า
ประมาณนี้นะครับก็อย่างที่บอกฝากเอาไว้ด้วยนะครับไว้ ขาดตกบกพร่องยังไงจะเอาไว้ปรับปรุงแล้วก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ซึ่งจะเป็นเรื่องอะไรก็รอติดตามชมกันด้วยนะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกันครับ
อ่า ครับบ๊ายบาย